สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาบอกชื่อใน Roblox ของเขานะคะ ชื่อใน Roblox ของเขานะคะ มีชื่อว่า Jessie3724 นะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้เลยนะ นั่นแหละค่ะ ชื่อของเราก็สามารถไป add ได้นะคะ จะ add หรืออะไรก็ได้นะคะทำอะไรก็ได้หมดเลย แต่ว่าชื่อในคอมกับชื่อใน iPad เราไม่บอกนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นั่นแหละค่ะชื่อของเรา ใครจะ add ใครจะไม่ add ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามีคนถามชื่อว่าชื่อใน Roblox ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไอ้นี่ให้นะคะ เราก็จะบอกให้แล้วนะ ใต้คลิปนี้ก็มี แล้วเดี๋ยวให้คนตัดต่อเขาขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าชื่อไอ้นี่โรเซ่3724ทำไมเรามามองมุมเอียงแบบนี้วะโอเคค่ะ บ๊ายบาย